อยู่ไหนปะปิปะปุ ปะปิปะปุ
อร่อยจัง
ปะปิปะปุครับ
ทำไมเนื้อไม่หายอะเรียน
ปะปิปะปุปะปิปะปุอ้าปากหน่อยอ้าปากหน่อย
ทำไมเนื้อไม่ขึ้น
อ้าปากหน่อย
อะไรนะ
อ้าปากอ้าปากอ้าปาก
มันคืออะไรอ่ะ
จับตะเกียบผิดด้านควาย
มา
เฮ้ยไม่เอาคุณอาลามก
<laughs>
จริง
ไม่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 
จริงจริง
ไม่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 มันคือมายองเนส มายองเนสมายองเนสครับ
ไม่คุณอา
มาลองเยสมาลองเยสโอ้ยเหี้ยเหี้ย
เนี่ยคุณอาร์ตบอกให้อ้าปากอ่ะ
เอาคุณจะนอนมาลอง มายองเนสมันก็ต้องแบบใส่ปากกินใช่ไหมใช่ไหม
มายองเนสมาลองเยสพ่อ
ไม่โอ้โห
เอาปาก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 
คุณซัมโบ้ผมให้กรอบรูปสุดพิเศษ
เยสเค
คุณโยชิโนะมาคุณโยชิโนะมา
ตายหาไปซะ
โยชิโนะครับโยชิโนะครับ
ว้าว
โยชิโนะครับ อ้าปากหน่อยครับโยชิโนะอ้าปากหน่อยครับ
บ้านนี้อบอุ่น
เล็กจังวะ
บ้านเล็ก
อ้าปากหน่อยอ้าปากหน่อย
คุณอาลาโมเฮีย
อะไรอ่ะมายอง ทำไมมายองเนสมันถึงลามออกมาดูดิ แต่ละคนเนาะคุณจานนท์เนาะเขาคิดลึกเนาะว่าไหม
เดินเล่นในบ้านนี้บ้านนี้อบอุ่น
คนนั้นตามผมมาคนนั้นตามผมมา
อะไรอ่ะ
อันนี้เฮียอะไรเนี่ยอ๋อปากกาเยอะจัง
ไหนอ่ะ
นี่
ปากกาหรือป๊อกกี้
เหี้ยผิดห้องนี่
ป๊อกกี้เออป๊อกกี้ไหม
โอ้โอ้กระตุกกระตุก ห้องไหน
แล้วก็กดล็อกห้องนี่
<laughs> อ๋อ
ดูมีคนจะเข้ามีคนจะเข้ามีคนจะเข้า
กล้องวงจรปิดกล้องวงจรปิด ไป save ให้หน่อยดิคุณจะนอนเวอร์ดีเวอร์ดีเวอร์ดี
งง
เวอร์ดีเวอร์ดี save ไว้ save ไว้เวอร์ดี
ใครเปิดจัดจ้าดีดัดอะไรวะ
มีกล้องเลย พูดมา
ผมชอบโนเอลครับ
ผมเป็นผู้ชายครับ
<laughs> คุณทำท่าขอยื่นแหวนแต่งงานให้เขาดิทำท่ายื่นแหวนแต่งงานให้เขาดิ
งั้นผมเกลียดโนเอลครับ
ขอบคุณมากเราดีใจมากที่สุดและรู้สึกปลื้มใจที่สุดเลยเปิดน้ำตาแป๊บนึง
เฮ้ยเขางอนแล้วโนเอลเขางอนแล้ว
ทำไมเสียงเงี้ย
เสียงโคตรดังเลย
เฮียนี่เด็กมันไอ้น้อง
สายหมอบ
เสียงมันดังว่ะ
เสียงเหมือนอยู่ในโอ่งเลย คุณจะนอน
เจาะยางเนี่ย
สอนไหมพลีสอนไหมพลี
เจาะยางโอ้ย ไอ้
สอนไหมพลี
ไอ้ขี่ได้ด้วยอ่ะไอ้แค่ขี่ได้ด้วย
เด็กแว้นเด็กแว้น
เออเข้าไปเข้าไปเออเข้าไปเออเข้าไปเออเออเข้าไป
นี่ปะพี่ปะปุ๊ปะพี่ปะปุ๊
คือเสียงมันดังทั้งโวเลยอะ
ใช่เสียงมันดังทั้งเวอร์เลย
เฮ้ยกูออกไม่ได้
อันนี้เขาเรียกรถอะไรครับรถน้ำปั่นเนาะ
รถไฟมันไหลไปเองบอส
ลุงตู่ต่
นี่
ำลุงรับประกัน
ปะพี่ปะปุ๊มาดูตรงนี้ กินไหมเดี๋ยวเราเลี้ยง ลุงตู่ต่ำ
โอ้โหไม่กินดีกว่าไม่กินดีกว่า ขอไม่กินดีกว่า
อะไรอ่ะเดี๋ยว
อะไรอ่ะอะไรอ่ะปลาหมึกเหรอ ไปต่อ
นี่เอามามุกเข้ามาก่อนเราเหรอ
ใช่
อ๋อไม่มีอะไรหรอกด่านนี้ไม่มีอะไร มันแค่หายใจมันหายใจไม่อากาศหายใจมันน้อย อากาศหายใจมันน้อยเอ้าทำไมเราเดินไม่ได้อะมามุกเดินได้ไหม
ไม่ได้เดินไม่ได้เหมือนกัน
อ๋อมันอัปเดตใหม่เหรอ พยายามอยู่ในที่สว่างไว้ตรงนี้จะปลอดภัยไม่มีอะไร เราต้องมองเทียนไว้
มองเทียนด้วยเหรอ
ใช่มองเทียนไว้มันจะช่วยให้เราอยู่ในแสงสว่างได้ ผีมันมากกว่า
เทียน เทียนเป็นตัวเลย
ได้นะ
สวดไง
สวดออนอีกอนโดนกอนโดน อะไรนี่ไม่ต้องขอพรได้เลย นี่กดที่กระดิ่งตรงนี้เพื่อขอพรจากเทพเจ้าอาซึมิ เทพเจ้าอาซึมิ
มาถึงขี้เคียวตัวไหนหมายถึงขี้เคียวตัวใหม่หรือยังไงงง
ไม่ใช่อาร์ตฉันอยากได้ไม่ใช่อาร์ตอยากได้อีกโง่เอ้ย
อ๋อ
นี่
โอเคได้
นี่ไม่ต้องกดที่กระดิ่งตรงนี้นะแล้วก็ขอพรเดี๋ยวเราจะขอก่อน
โอ้ยวันนี้ไปแสดงมาไงก็คือมึนมากมาเดี๋ยวอันนี้
ขอให้ข้าได้ใช่ใบตองด้วยเถิด <laughs> คุณจะนันงงไหมขอให้ได้ใช่ใบตอง
ถ้าใช่ได้อ๋อ ดูตัวนี้ว่ากัด
นี่
ขออวยพร ให้พวกเจ้าสองคนได้ใช่กันด้วยเถิดสาธุ
ท่านเทพอัศมีทำไมท่านฟังภาษาที่ข้าขอได้เนี่ยท่านรู้ได้ไงว่าข้าหมายถึงอะไร
อยากคิดนะครับใบตองอยากคิดนะครับ
อ้าว
พอดี
มัน
ค่าเวลสูง
คือจีบสาวครับ
ข้ารู้
<laughs> ใบตอง ข้าขอ
ครับ
พรกับท่านเทพอัศมีว่าขอให้ข้าได้ใช่ใบตองก็หมายถึงว่าใช่ภาษาอังกฤษมันแปลว่าอะไรอะ YES ไง <laughs> ตามใบตองขอพรแล้วปะ เธอชื่อไอ้ลูกหมูใช่ไหม
ใช่
เธอชื่อไอ้ลูกหมูแต่ว่าเราชอบ เลียหูหมีไหม
ชอบหมีชอบหมี
แต่เราชอบเลียหูหมีนะ
ฮะ
เราชอบ
หู
<laughs> เราชอบเลียเราชอบเลียหูหมีนะ
หมี ฮะหูหมี
เราชอบเลียหูหมีนะ
อ๋ออ๋อโอเคครูเข้าใจแล้ว
<laughs> นอนเอากับเขาหน่อยเหยียบหัวกับเขาหน่อย
เกมเมอร์ VR มันอันตรายขนาดไหน
เฉยอยู่นิ่ง
คุณจะนอนเลียนแบบซัมโบ้หน่อยเหยียบบนหัว
เฮ้ยคุณอย่าเรียกชื่อในตำนานนั่นนะ
เขาทำได้ไงซัมโบ้ทำได้ไงเมื่อกี้
ๆโต๊ะเลยกันนะให้โต๊ะเลย
อ๋อ อ๋อเหยียบหัว
ไม่เข้าโต๊ะพอดีเลย
ผมอ้อยอ้อยล้มแล้วล้มแล้วอ้อยอ้อย
ขึ้นมาขึ้นมาโอ้ยพอดีเลย
คุณจะนอนขึ้นเก้าอี้เหรอ
เออ
นี่มึงฟังนะนี่ถ้าเป็นมุกเซาพาร์กอะกูจะเตะมึงไปถึงดวงจันทร์เลยเว้ยมึง
อยู่นะครับผมโดนบูลลี่ครับ
เบลอ
คนโคตรเยอะเลยอ่ะแหลกมาก
ผมโดนบูลลี่
แค่นี้ไม่ไหวแล้วเหรอ ไอ้แค่นี้ไม่ไหวแล้วเหรอ
คนโคตรเยอะเลยอ่ะแหลกมาก
มันหนักมันหนักมันหนักไฟหน้าครับมันหนักไฟหน้ามันหนักไฟหน้า
คนเยอะมากเลยอ่ะ
หนักไฟนะ
เอ้ยเมื่อกี้
คือยังไงวะ
คุณชานนท์กับคุณซัมโบ้เหยียบขี้มาไม่ใช่เหรอครับ
ก็ไม่เชิงอ่ะ
ขอโทษขอโทษ
ไอ้
พอดีว่าคุณลื่น
ขอโทษ เผลอเหยียบขี้มา
ผมไม่อยากล้างหัว
คุณลื่นตกโถขี้ไม่เชิงเหยียบอะ
ผมไม่อยากล้างหัวครับ
แค่ลื่นตกมาตอนขี้เสร็จเนี่ยไม่เชิงเหยียบหรอก
อ๋อไม่ใช่เหยียบ
โอ้เดี๋ยวไปไกลๆเลยครับน่ะไปไกลๆเลย
<laughs> มีการอดจมูกด้วย <laughs> มีการอดจมูกด้วย
แค่นี้ไม่ไหวแล้ว
จ่าเฉย
พอดีบ้านรวยอะมีอ่างสกุชชี่แล้วคราวนี้รองเท้ามันไปเหยียบขี้หมาก็แบบ ต้องเช็ดหน่อยรองเท้าเช็ดหน่อย
เหยียบขี้ เอามาล้างในอ่างสกอตชี่
อืม
<laughs> อ่ะแล้วถ้าพิตตี้มาทำไงอ่ะ
ไหนมีอะไร
ถ้าพิตตี้มาทำไง
อ๋อ
ต้องสั่ง
ก็เดี๋ยว
ลูกน้องไหม
ซื้อใหม่อะซื้อใหม่ซื้อใหม่
โอ้ซื้อใหม่เลย
อ่างนี้ก็ทิ้งไปแล้วซื้อใหม่ ซื้อใหม่
<laughs> เลยจัดเลยจัด เฮ้ยแต่ข้างนอกเขาทำดีมากเลยนะ ไม่ใช่กระดาษแปะข้างนอกไม่ใช่กระดาษแปะ
ไม่
เราจะสังเกตว่าหลาย world แม่งทำกระดาษแปะกัน แต่ world นี้เขาทำ texture จริง เหมือนกับ world ไซเบอร์เพาก็
อ้าวแล้วทำไมไฟเล่นไม่ได้วะ
อยู่ที่แม่น้ำอเมซอน ทางตอนใต้ของแอฟริกา
ใช่แล้วผมแบเกียม
วันนี้เราจะมาสาธิตการเอาชีวิตรอดในป่าช่วงกลางดึก
วันนี้ผมจะมาสาธิตในการวิธีการจุดกองไฟแล้วกันนะ
โอเค
ขั้นแรกสิ่งที่เราต้องมีก็คือหิน
ต้องมีหินก่อน
นำหินมาเรียงกัน ให้มันเป็นวงกลมเพื่อจะได้กันไว้
อ๋อ
เสร็จแล้ว เราต้องมีไม้ ไม้เป็นฟืนเอามาต่อ
นี่ ปาปิปาโป๊มาดูวิธีการก่อไฟสิ เดี๋ยวทำไม่เป็นนะเราอ่ะ
นี่ไงได้แล้วเนี่ยเห็นไหมล่ะ
นี่ไงเขาจุดแล้ว
เสร็จแล้วเราต้องมีกิ่งไม้
โยนใส่แม่
เพราะว่า
โยนไม่ได้
ใหญ่มันติดไฟยาก
มันต้องเอาไป
มีกิ่งไม้เป็นเชื้อเพลิงรอง
ใช่ใช่ใช่มีต้องมีฐานด้วยเอา
ไหนขอลอง
จี้ปาก <laughs> จี้ปาก
เอาไฟในซองผมได้ไหม
นี่นี่นี่ไฟมาแล้ว
ใจเย็นใจเย็น
โอ้สุดยอดเลย
ไฟในซองมันไม่ลุกก็ดี
ไฟทิพย์
ขายจะโดนไหมมันปิว
จะเอาไปขีดไงจะไม่
ใช่ไหม
นั่งในกองไฟ
ใช่ไหมปาปีปาโปขาโดนแล้วไม้จะปิวใช่ไหม
ผมรู้ละผมรู้ละ
ขาโดนแล้วไม้จะปิว
นี่ใช้วิธีแบบโบราณ
อ๋อลูกเสือลูกเสือ
ไม่รู้
ลูกเสือเขาไม่จับมือมา
เขามีวิธีกันแล้ว
ยื่นซ้ายมาเขาในมือกันมันมือขวาไว้ชักว่าวกันมือขวาไว้ชักว่าวกัน <laughs> อะไรอะไรเขา
พวกเราลูกเสือ
อะไรอะไรปะปิปะปู
ลูกเสือเขาอยู่ในกลางข้างขวายืนซ้ายมา
เพลงมันร้อง
กันมัน
เพลงมันร้องมาอย่างนี้
ไม่ เพลงเราไม่ได้ร้องอย่างนี้
อ่ะแล้วร้องไงถ้าไม่ร้องงี้ร้องไง
ลูกเสืออยู่ในกลางข้างขวายืนซ้ายมาจับมือกันมัน
ไปสิว่า
ใช่ใช่เอาใหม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 ่ จุดใหม่จุดใหม่จุดใหม่
เอ้ยเอานี่ออกก่อนเอานี่ออกก่อน เอาก่อน เออ ก่อนดิ
จุดใหม่จุดใหม่
นี่ไงสว่างแล้วโอ้เมื่อมีไฟไฟไฟลุก
เออนี่ไงติดแล้วติดแล้วติดแล้ว
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
ไปหาปลามาปะปีปะปุ๊
หาโอ้โห
ไปหาปลามาไปหาปลามา
ได้เลย
ปลาเฮ้ยกระโดดเลย
นี่
หาไงอ่ะ
ไฟลุกยัง
หาไงอ่ะ
นี่ไงมันเอากระมังมันให้เอากระมังไป นี่มันให้เอากระมังลงไป
เอาลงน้ำ
กระมังไงกระมัง กระมังตั้งเดกระมังตั้งเด
เอากระมังไปทำไมอ่ะเอาทำอะไรยังไงอ่ะ
ไปตักปลาไงไปตักปลาไง
เอาไปทำไงนะ
ตักปลาไง
มาแล้ว
ปลาเหรอ ในปลาวะ
กินกันได้เลย
เดี๋ยว เฮ้ยไม่ได้
ปลาอะไรอะตัวใหญ่มากเลย
ปลาฉลาม
ปลาหมึกก็ได้ปลาหมึกกินปลาหมึกยักษ์กินปลาหมึก ปลาหมึกปิ้ง
ปลาฉลาม
เอ้ยปลาหมึกปิ้ง
ปลาหมึกปิ้ง
ปลาหมึก
ผู้เสียสละ
ปิ้ง
ผู้เสียสละ
โอวีอาโมเดล วีอาโมเดล
พาคุณชนนท์พาชนนท์ ตอนนี้เรามาอยู่ที่สวนน้ำแห่งหนึ่ง เรามาสวนน้ำแห่งหนึ่งเราจะโอ้โหมันเป็นสวนน้ำที่มีไฟกระพริบอยู่ข้างหน้าด้วยเหมือนผับเลย <laughs> มีไฟกระพริบด้วยไปโกเลย โอ้โห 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 โอ้โห
น้ำเย็นสบายเหมาะสำหรับหน้าร้อนในการว่ายน้ำคนเดียว ไม่มีอะไรมีความสุขไปเท่ากับการว่ายน้ำคนเดียว เหมือนมีอะไรมัน กระโดดลงน้ำวะ
ขี้กระปอมหรือเปล่า เฮ้ยทีมชาติ ทีมชาติทีมชาติว่ายน้ำเร็วมากเลยทีมชาติ ทีมชาติทีมได้ไปพร้อมกันเดี๋ยวปุ่มอยู่ไหนปุ่มอยู่ไหนเอามันปิดเองเหรอ
ไม่อ่ะมัน ปิดเองดิ
ไม่โกโบ
ไง
โอ้ย มีเรื่องละ
มันเขียนว่าชั้นใต้ดิน ใช่ป่ะ
ตัวเอง what the fuck
มันเป็นเหมือนวนลูปเว้ยมันเป็นวนลูป
อ๋อ
บ้านตัวเอง
มันบอกว่ารออะไรเนี่ยอ่านให้หน่อย
เฮ้ย
ลิฟต์ได้ไง
โนเอลอ่านหน่อย
มาบอกเดี๋ยวนะนี่มันห้องนอนฉันเองไม่ใช่เหรอ ทำไมกลับมาได้ไงเนี่ย
ทำไมฉันถึงกลับขึ้นมาได้
อ้าวเฮ้ยเปิดประตูได้เปิดดิ
เฮ้ย
ผมบอกแล้วมันต้องมีเรื่อง
มันไม่ใช่เวอร์ดังเล่นแล้ว
มีเรื่องแน่ๆ มันใช่ที่ไหนหรอ
ก็ยังสว่างอยู่
ดูสภาพก็รู้แล้ว
วนลูปแบบ Silent Hill
แจกับมีที่เดิมมา
ไม่มี
กุญแจไม่อยู่
แบบเดินไกลเหมือนกันนั่นแหละ
นี่อะไร
ผมว่ามันต้องไปรีบอีกอ่ะคือมันต้องออกไปอีกอ่ะผมว่านะ
เรื่อยๆเรื่อย
มันทำทางยาวอย่างเงี้ยมันต้องมีอะไรวิ่งใส่เราแน่นอน
มันต้องแบบ
ไม่นะ
หมีดูดิดู
ไม่มีอะไร ต้องไปทีละลูก ปะ อ๋อมีคนอยู่นี่
อุ้ย
มีหุ่นมาด้วย
มารออยู่ข้างหน้าด้วย
หุ่น
ไหนวะ ไหนไม่เห็นมีอะไรเลย
โอ้นัทไม่หันเห็นอีกโอ้ยคุณนัท
ไหนอะ ไหน
ไม่เสือกเห็น
อุ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
กูว่าต้องมีเซอร์ไพรส์
หมดแล้วคุณนัท
เฮ้ย
มีเสียงคน
ได้ยินเสียงกรน
ปิดลิฟต์ดิ
ปิดดิ
นั่นไงนั่นไง
ปิดดิ ปิด
มึงเข้ามาเซ
เฮ้ยเราไม่ต้องรีบนะค่อยๆเดินได้ ขึ้นรอบสองก็ได้นะ คนเต็มแล้วลิฟต์เต็มแล้ว
ลิฟต์เต็มแล้วน้ำหนักมัน
มั่นใจว่ามันมาแค่เนี้ย
ไม่มีทาง
ลิฟต์จะตกวะ
มันเล่นได้กี่คนไอเกมเนี้ยมันรองรับคนเล่น มันบอกว่า ขอบคุณ
จิตวิทยาจริง
เราตื่นแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเป็นไรอ่ะสะพานลื่นเหรอสะพานลื่นเหรอ สะพานลื่นเหรอ
เดี๋ยวสะพานลื่น
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
Long live the king
No no
Long live the king
จับไม่อยู่แล้ว
ซ้
ตื่นแค่นี้
ปล่อยปล่อย
เวอร์ไปได้
เออโอ้ย น้ำตื้นน้ำตื้น นี่เขาทำได้ไงอ่ะคุณชนนท์ เขาทำได้ไงวะ เห็นไหมเห็นไหมคุณชนนท์เห็นไหมเมื่อกี้
เขาสี่ถามผมผมจะรู้เหรอ
เอาละ
นี่ เยสนักแสดงฮอลลีวูด ไหนไหนสอนคุณชานนท์หน่อยสอนคุณชานนท์หน่อยทำได้ไง
โอ้ยมันมี collider เราปีนขึ้นไปไม่ได้เราทำได้แค่ ดึงข้อ
แล้วไงต่อ แล้วไงต่อ
ก็แค่นี้
อ๋อถ้ามี collider เราสามารถใช้มือ VR จับขึ้นไปได้ใช่ไหม
ไม่จับได้หมดเลย
อ๋อพวก collider ใช่ไหม
อันเนี้ยสะพานนี่มี collider เราจะปีนขึ้นไปไม่ได้เพราะมันติด collider ตัวเราจะค้างแบบเนี้ยเห็นไหม
อืม
ตัวจะค้าง ตัวกูนิ่งไปแล้วเดินลงมากัน
เอาเดินบนอากาศ กดยังไงอ่ะ กดยังไงเดินอยู่กับที่
ก็ กดดึงอากาศแล้วก็เดินเฉยไม่ต้องขยับมือ
ดึงอากาศเหรอ
เราจะเดินอยู่กับที่ ลองดู
ดึงอากาศแล้วก็เดินอยู่กับที่
เอ๊ะยังไง
ดึงอากาศ
เดินจริง
เดินจริง
แต่เรากดดึงอากาศแล้วเราเดินจริง
ดึงอากาศแล้วเดินจริงชนระวังชนโต๊ะ ต้องมีห้อง
ไม่ต้องขยับมืออยู่ที่เดิมเอาไว้แนบลำตัวก็ได้แล้วก็เดินทำทรง เอาไว้แบบจัดห้องเผื่อจัดห้อง เนี่ยกูเดินวน
เออได้แล้วคุณชานนท์ทำได้แล้ว เดินอยู่กับที่
เผื่อไว้จัดห้องยามฉุกเฉิน
จัดห้องยามฉุกเฉิน อ๋อเป็นการจัดห้อง อ๋อ ไมเคิลแจ็คสันไมเคิลแจ็คสัน <laughs> เออถ้าเมื่อกี้คุณจานนท์ทำได้แล้วก็แสดงว่าเดินถอยหลังแบบอยู่กับที่ได้แบบไมเคิลแจ็คสันละ เดินถอยหลังอยู่กับที่อ่ะ แบบไมเคิลแจ็คสันอ่ะ เออ
I just feel like you've been